สวัสดีครับผมเฟอร์รารี แฟร์เท็กซ์ครับลูกเกมก็ เหมือนที่เราศึกษามาครับก็ยกแรกเราแค่ป้องกันหมัดองหมัดเขาไว้ได้เพราะยกแรกเขาจะมีกำลังเยอะ เพราะว่าเขามีแรงเยอะว่าจะต่อยโดนแล้วเราร่วงได้เราก็แบบระวังยกแรกเยอะนิดหนึ่งครับ เราก็ตั้งใจมาครับเพราะว่าเราพอเขาออกหมัดเราก็รอเตะแต่ว่ามันยังไม่โดนโฟกัสมันโดนก็จริงแต่มัน แรงมันน้อยไปครับเพราะว่าเขาเข้าออกเร็วเพราะเขาเข้าออกเร็วครับทำให้จากผ่อนหนักเป็นเบาครับ หลังจากจบยกแรกก็ดูเขาต่อยไม่เข้าครับยกสองเราก็เลยมีความมั่นใจในการออกหมัดออกอาวุธเยอะขึ้นครับแต่ก็โดนอาวุธเข้าบ้างเงี้ยโดนขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบช้าไปบ้างครับ ขึ้นยกสามยกสองเราคิดว่าเราทำได้ดีแต่ว่าขึ้นยกสามไปแบบเราอยากจะทำให้ดีกว่านี้แต่ว่าเรามันออกอาวุธไม่ได้ครับอยู่ๆจังหวะขึ้นยกสามไปขามันแบบก็ช็อตเนี่ยยกขาไม่ขึ้นนะครับแบบโดนเตะขาสะสมยกสองมาครับ แล้วก็จบสามยกผมก็มั่นใจว่าผมชนะครับ ก็เสียดายนิดนึงครับที่ว่า ซ้อมมาหนักเพื่ออยากจะ น็อกเขาครับแต่ก็ยังไม่สามารถทำได้ครับก็ผิดหวังนิดนึง ครับก็ฝากคนที่มาเชียร์ผมนะครับทั้งที่บ้านแล้วก็มาเชียร์ในสนามก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ผมก็ ซ้อมมาหนักมากครับเพื่อชัยชนะในวันนี้ครับผมก็ขอบใจทุกๆคนแล้วก็ คนที่สบประมาทก็วันนี้ผมก็ชนะได้แล้วครับผมไม่ได้ โดนหมัดไม่ได้ขนาดนั้นครับผมก็ มันมีผิดพลาดกันได้แต่ว่าไฟนี้ผมก็ผ่านไปได้ครับ